นายประชาประสบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดสมุทรปราการ เปิดสะพานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา บริเวณท่าทรายวัดแคหมู่ที่สี่ ตำบลปากคลองบางปะกด อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายยงยุทธพึ่งชื่น นายกเทศมนตรีตำบลพระสมุทรเจดีย์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมงานดังกล่าว สำหรับการก่อสร้างสะพานในครั้งนี้ เพื่อใช้เป็นเส้นทางการสัญจรของประชาชน ระหว่างชุมชนวัดแคกับชุมชนคงกระพันชาตรี ให้สะดวกในการร่วมกันทำกิจกรรมในด้านต่างๆ ได้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นสะพานโครงเหล็กขนาดกว้าง สองเมตรสามสิบ เซน ยาว สี่สิบ เมตรใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน